สวัสดีปีกระต่ายค่ะ ปีกระต่ายเดือนนี้หมายเลข6โชคจากสวรรค์ นะ หมายเลข6โชคจากสวรรค์แต่ปีนี้กระต่ายมีเลขปีอะเลข12เดือนอะอันนี้เลข6โชคจากสวรรค์นี้มาเดือนเดียวนะคะส่วนเลขปีอะเลข12เดือนอะเป็นเลขป่วยนะเป็นหมายเลข2เนี่ยมา12เดือนเลยนะเพราะฉะนั้น ปีนี้ คนเกิดปีกระต่ายไม่ค่อยดีเลยบางคนแยกกระเป๋าป่วยจัดเลยนะ บางคนใจป่วยตัวป่วยด้วยมันอ่อนเพลียง่ายหมายเลขเนี้ยมันทำให้เราอ่อนเพลียง่ายมากเลยค่ะฮะหมายเลขนี้นะคะนี่ ก็ ยังต้องระวังอยู่ค่ะใส่เสื้อผ้าสีขาวๆครีมๆนะไข่ไก่ สีฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าก็พอได้ค่ะแต่ถ้าอยากให้ดีนะสีขาวเพราะอาจารย์สอนมาว่าถ้าหมายเลขนี้มาให้ใส่สีขาวค่ะ เราก็ต้อง เอาตามที่อาจารย์สอนสินะแต่ว่า สีฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าน่ะได้ไหมบอกว่าได้เพราะว่ามันเป็นดิน ไอเนี่ยมันเป็นดินเนี่ย ฮะฟ้าอ่อนฟ้าแก่มันเป็นน้ำดินกับน้ำไม่ถูกกันค่ะเพราะฉะนั้นมันไปห้ำหั่นกันได้ฮะ แต่สีที่มันจะให้มันร้ายมากขึ้นเนี่ย พวกจำพวกสีแดงอย่าไปใช้นะคะค่ะ ก็ เราก็เอาตามที่เราเรียนมาดีกว่านะคะยังต้องระวังเรื่องสุขภาพอยู่ค่ะกระต่ายนะคะค่ะ กระต่ายทุกพศเกิดค่ะเด็กๆก็ป่วยได้นะคะค่ะเพราะฉะนั้น ยังต้องระวังอยู่นะเลขอะไรเลขดีมาเราก็ยังต้องระวังเลขป่วยไข้อยู่เพราะว่าเลขเนี้ยมันเป็นเลขปีนี่ช่วงปลายปีแล้วมันแรงมากค่ะนี่มันแรงมากนะคะ เราก็ระวังดีกว่าค่ะค่ะ เดือนนี้หมายเลข6โชคจากสวรรค์มาอันนี้ดาวดีนะคะดาวดีค่ะเพราะฉะนั้นใส่สีขาวเถอะค่ะสีขาวบันทอนอันนี้ได้ด้วยแล้วก็เพิ่มพลังอันนี้ได้ด้วยนะให้เฮงมากๆเอาไอ้นี่ให้มันอ่อนพลังมากๆก็คือใช้ขาวเลยค่ะ โอเคตามนี้เลยนะคะอันนี้ก็ชอบสีขาวค่ะอันนี้ไม่ชอบสีขาวเพราะฉะนั้นใส่สีขาวเลยค่ะเดือนนี้นะคะ ค่ะแล้วก็นอนทิศ มีทิศเหนือตรงๆกับทิศตะวันตกนะคะหมายเลข6โชคจากสวรรค์ของปีกระต่าย ก็ ปีกระต่าย ก็จะได้โชคดีนะฮะหมายเลข6โชคจากสวรรค์จุดธูป16ดอกขอเอาอาจารย์สอนมาแบบนี้นะคะฮะขอ ฟ้าดิน เขาเลข6โชคจากสวรรค์ก็ต้องขอเบื้องบนสิเนาะค่ะจุดได้ทุกวันจุดได้ทั้งเดือนค่ะขอเอาค่ะนะขอแล้วได้ก็ลองขอดูนะคะเขา อาจารย์สอนมาแบบนี้ค่ะอาจารย์พูดไทยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกค่ะเขียนหนังสือไม่ได้สักตัวนะค่ะ ก็ เตรียมเงินเก็บไว้เดือนหน้าด้วยนะคะ เดือนหน้าท่านดวงไม่ดีอย่างแรงนะคะปีกระต่าย เพราะฉะนั้นเดือนนี้ถ้ามีตังรีบเก็บไว้เดือนหน้าเลยค่ะ เดือนหน้าเราอะเดี๋ยวจะ ต้องรีบบอกไว้ก่อนนะ เวลามีเลขจะไม่ดีมาออนจะรีบบอกไว้อย่างนี้ละค่ะ เพื่อเราจะได้ระวังนะคะค่ะ ก็ หมายเลข ที่จะต้องนอนทิศเหนือก็จะมีหมายเลข 1439นะเป็นกลุ่มแกนทิศตะวันออก ส่วนหมายเลขที่จะนอนทิศตะวันตก เดือนนี้มี2ทิศที่บอกนะคะ ดี2ทิศ หมายเลขที่จะนอนทิศตะวันตกก็จะมีหมายเลข2 5 6 7 8ค่ะ เป็นกลุ่มแกนชาวทิศตะวันตก นอนทิศตะวันตกตรงๆค่ะ ทิศตะวันตกไม่ใช่ทิศคนตายนอนไม่ใช่นะคะ ท่านที่ทราบรหัสหมายเลขแล้วจะได้นอนถูกนะคะ หมายเลขมงคลมีคนละมงคล4ทิศอัปมงคล4ทิศเท่านั้นค่ะ ต้องจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมืดใหญ่นะคะ ไฟดวงนี้เสียไม่สว่าง ฟังเสียงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ กระต่ายนะคะ นี่ค่ะ กระต่ายค่ะ กระต่ายโชคดีนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคใดๆทั้งหลายนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ